ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็คงจะมาพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัทในเรื่องราวของพระเตมีคือเป็นประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงเสวยพระชาติเป็นพระเตมีชาตินี้แท่ากล่าวว่าเป็นชาติเนคขมะบรมี ก็ยังขอต่อจากวันนี้จะขอย้อนสักนิดหนึ่งเพื่อว่าจะน่นในเร่งความเข้ากันเน,นความตอนนี้มีว่าเมื่อพระราชาจะถามพระเตมีว่าพ่อเตมีพ่อบริโภคแต่ใบไม้แล้วก็ผลไม้ในป่าทำไมยังมีร่างกายสดใสไม่สุขหอม เป็นเรื่องน่าแปลกใจเพราะตามธรรมดาคนเรานะบำรุงร่างกายด้วยดีแสนดีด้วยอหายการบริโภคเกี่ยวกับเนื้อสัตว์แล้วก็เกี่ยวกับยารักษาโรคธรรมดาแพทย์ทั้งหลายบอกว่าอย่างนั้นมีวิตามินแก่อย่างนั้นช่วยอย่างนี้บำรุงอย่างโน,น้นแต่วร่างกายของคนผู้นั้นก็ยังไม่สดใสเท่าพอ แม้ว่าพ่ออยู่แต่ในป่ากินแต่ใบไม้กินแต่ลูกไม้หัวผูกโหัวเผือหัวมันทำไมร่างกายพ่อเตมีนั้นเจียงได้มีร่างกายสดใสที่ปกติพระเตมีราชจุฬามนยังกราบทูลพระจุลิดาให้ทรงทราบว่าขอเดชะข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐการที่เป็นเช่นนี้ก็เหตุว่า การสละความห่วงใหญ่ไม่ให้มาเกาะเกี่ยวกับจิตใจอะไรที่ร่วมไปแล้วก็ไม่ตามคิดเศร้าโศกและก็ไม่คิดอยากจะได้สิ่งที่ยังไม่มาถึงพยายามรักษาจิตใจในสิ่งที่เป็นปัจจุบันเท่านั้น ยึงทำให้ผิวพันร์ของหม่อมฉันเศร้าหมองพระพุทธเี่ยวค่ะเมื่อถึงตอนนี้อารมาขอแถมเสี้นีดหนึ่งสำหรับบรรดาชัานพุทธบริษัทที่พระเตมีตอบแก่พระมหากษัตริย์ผู้เป็นพระราชวิดานั้นนี่เป็นเรื่องของความจริงเจนว่าคนที่มีอารมณ์วุ่นวายนี่มีร่างกายเส้าหมองหน้าตาก็เร้าหมองแก่เร็ว แล้วที่ท่านบอกว่าการสละความห่วงใหญ่ไม่ให้จิตใจไปเกาะเกี่ยวกับอารมณ์ที่ยังไม่มาถึงหรือว่าอารมณ์ที่ล่วงไปแล้วเว่าอารมณ์ที่ล่วงไปแล้วนั่นถึงแม้ว่าเราจะไปย้อนคิดมันยังไงยังไงมันก็ามาไม่ได้มันไร้ประโยชน์สิ่งที่ยังไม่มาถึงเราจะดึงให้มันมามันก็มาไม่ได้ ถ้าเราทุกคนรักษาจิตใจในปัจจุบันนี้ให้มันมีความสุขความสุขที่จะพึงมีในขณะในปัจจุบันที่มันสุขจริงๆนั่นก็คือหนึ่งอารมณ์ความรักคำว่ารักอยู่ที่ไหนจิตใจสบายใจที่นั่น ให้จิตใจเขา,เรารักอยู่เสมอว่ารักคนและรักสัตว์ในโลกนี้ทั้งหมดเสมอกันเราไม่คิดจะเป็นศัตรูกับใครจิตใจมันก็ชุ่มชืน่นรายการที่สองมีจิตุณาสงสารปรารถนาจะเกื้อกูลบุคคลอื่นให้มีความสุขถ้าสิ่งนั้นไม่เคินวิสัยสำหรับเรา กำลังใจแบบนี้เป็นกำลังใจที่ผ่องใสทำให้ใจสบายเราการนี่สามถ้าจิตใจของเราไม่อิฉานิเสีใครเห็นใครได้ดีพปรยยินดีกับความดีของเขาเนื้อ็ลอกแบบลอกแผงของเขามาประพฤติปฏิบัติใจเราก็เป็นสุขเราการที่สี่มิวเบขาอย่างที่พระเตมีว่า ว่าสิ่งใดที่ผ่านไปแม้ว่าจะเป็นวิสัยทำให้ใจเราเศร้าโศกเราก็ไม่ไม่เศร้าโศกเพราะว่านั่นมันเป็นเรื่องผ่านไปแล้วแล้วสิ่งใดที่เราคิดไว้ว่าอยากจะได้มันมันยังมาไม่ถึงเราก็ไม่สนใจในมันเขาถือว่าสนใจก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเขายังมาไม่ถึงทรงอารมณ์วางเฉยไว้ในปัจจุบัน คิดว่าอะไรจะมาปสิ่งที่ส,ส,สิ่งใดก็ตามที่ผ่านไปแล้วก็ช่างมันทิ่งยังมาไม่ถึงก็ไม่สนใจรักษากำลังใจในปัจจุบันคือเวลานี้ให้มันดีไว้ถ้าทุกคนทำใจอย่างนี้อารมณ์ใจไม่เศร้าหมองผิวพรร์ก็จะผ่องใสก็อนน่ายควารรมปีติ นี่เราจะเห็นกันในว่านักที่จะเริญสมถกรรมฐานวิปัสนากรรมฐานถ้ากำลังใจของคองบุคคลคนใดเข้าถึงปีติหน้าตายของบุคคลนั้นจะมีแต่การแช่มชื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งพูดกันอย่างชาวบ้านคนนั้นแก่ยากบางทีอายุเกือบจะเจดสิปีชาวบ้านบอกแหมคิดว่ายุ40สี่สิบหรือว่ายุ่ห้าสิบ ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะอาศัยกำลังใจของเขามีความสุขตามที่พระเตมีท่านตรัสในเรื่องชาดกที่บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังไปบางตอนก็ได้แต่ท้องเรื่องบางตอนก็ได้ธรรมะตอนนี้เราพบธรรมะกันแล้วฟังไปแล้วก็คิดด้วยช่วยกันพิจารณาต่อไปพระราชาที่ทรงตรัส ว่าเวลานี้พ่อไม่ได้เป็นคนกาลกินีแล้วพ่อก็ควรจะกลับไปครองราชสมบัติเพื่อประโยชน์แก่คนหมู่มากเถิดเพราะว่าเวลานี้บัตนี้พ่อก็เอาเครื่องเบญจะราชากุกุพันธ์ฟังใหม่นะพ่อก็เอาเครื่องเบญจาราชากุกุทพันธ์ มาด้วยแล้วคือเรื่องของกษัตริย์เครื่องที่กษัตริย์จะครองเมืองเนะีเขาต้องมีอะไรเป็นเครื่องประกอบมั่งเครื่องแต่งตัวมีอะไรเครื่องใช้มีอะไรพระราชีดาบอกว่า,า,กามาแล้วนี่ลกเมื่อกลับไปถึงบ้านเมืองแล้วก็จะได้เข้าสู่ถึงบ้านเมืองแล้วพ่อก็จะสู่ขอลูกของกษัตริย์อื่น ให้มาเป็นไมอัคคมเหสีถ้าลูกอยากจะโบวชก็จงโบวชเถิดแต่ว่าขอให้นางนั่นได้มีโอกาสได้มีโอรสเสก่อนตระกูลข้งเราจะได้ไม่เสียวงไปตอนนี้พ่อรอดได้เหตุสมราการขึ้นหนึ่งความเป็นกษัตริย์ความเป็นใหญ่ายการที่สองรอเดเหนือำนาจของกามารมคืออิสตรี โปรดฟังคำตอบของพระเตมีพระเตมีได้กราบทูลพระอาวิวิดาว่าขอดีชะข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐการบวชควรจะบวชแต่เมื่อยังหนุ่มเพราะว่าสังขารร่างกายของเราตกยูนในคติของธรรมดาถ้ามายัางไงต่อฟังของท่านนะเกิดขึ้นมาแล้วมันก็แก่ถ้าว่าอย่างนั้น แต่เมื่อเมื่อความแก่เข้ามาถึงความป่วยไข้ไม่สบ,บายมันก็ตามมานีธ่ธรรมดาเป็นเรื่องสังขัน,น,น้นที่สุดก็ตายไปตามสภาพเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะตายเมื่อไรจะไปนั่งคิดว่าถ้าจะครองราชสมบัติแล้วก็มีอัครมเหสี คิดว่าจะได้พระราชโอรสคือลูกชายความหวังอันนี้มันหวังไม่ได้แน่นอนดีไม่ดีเราอ,อาจจะตายซะก่อนก่อนที่จะกลับไปถึงพระราชนิเวศก็ได้พระราชินดาเมื่อได้ทรงสดับคำของมาเตมีก็ลกลับทรงมีความเห็นชอบด้วย ตอนนี้แต่เทว่าท่านก็ตระเตมีก็ตัดต่อไปว่าพระราชีิเวนดาก็คงจะทรงเห็นว่าบางคนน่ะลูกตายก่อนพ่อก่อนแม่ก็มีน้องตายก่อนพี่เหล่านี้ก็มีแล้วถ้าเราจะมัวประมาทในชีวิตคิดว่าจะอยู่ในโลกอย่างไร โลกเราถูกครอบงำไป,ไปด้วยมัจจุราชคือความตายขอพระราชนินดาลองคิดดูถึงสภาวะของในช่างหกที่ทอผ้าในช่างหูกเขาจะทอผ้าสักผืนหนึ่งทอไปทอไปข้างหน้า ไอข้างหน้ามันก็เหลือน,น้อยเข้ามาทุกทีทุกทีมันก็กลยย้ยาเต็มผืนชั้นใดชีวิตของคนเราก็เป็นเช่นนั้นโรงอย่าัวประมาทอยู่เลยเพื่อพุทโธคาถ้อยคำของพระเตมีนีบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อเวลาที่ท่านฟังก็โปรดคิดไปด้วยอาตมาจะไม่ธิบายเพราะว่าจะได้ไม่ขัดใจชาวบ,บ้านผู้รับฟัง สำหรับพระราชวินดาเมื่อสดับแล้วก็คิดคิดอะไรก็คิดอยากจะบวชบ้างคิดว่าการบวชเป็นของดีพราลูกชายของเรานี้มีปัญญามากความจริงตำแหน่งพระราชานี่เราก็รับมาจากพระราชวินดาของเราพระราชวินดาก็รับมาจากพระเจ้าปู่ พระเจ้าปู่ก็รับมาจากพระเจ้าโทษแต่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นที่เป็นพระราชาอย่างเราท่านก็สวรรคตรไปหมดพระญาติพระวงศ์ผู้ใหญ่ก็ตายกันไปมากญาติวงศ์ผู้น้อยที่เกิดที่หลังเราก็ตายความจริงลูกชายของเราพูดถูกความจริงการบวชเป็นของดี เพราะว่าเราจะคิดตัดห่วงบ่งใหญ่การทาอะไรก็ตามการครองบ้านครองเมืองคิดทึงความเป็นใหญ่แต่เมื่อความตายเข้ามาถึงแล้วทรัพย์สมบัติเดิมนาฏราชศักดิ์ที่มีอยู่มันก็หมดไปเหมือนก็ญาติผู้ใหญ่คือพระราชวินดาหรือพระเจ้าปู่เป็นต้นแต่ทว่าพระองค์ก็ยังไม่ไม่ละมานะ ที่คิดจะทดลองใจลูกชายดูว่าจะมีความมั่นคงเพียงใดก็ทร <c oughs> งตัดต่อไปอีกตอนนี้ตามธรรมาลีสรว่าไว้ชาธสมวมาว้สั้สัน,สนว่าทรงตัดชักชวนให้ครองราชสมบัติแล้วยกเอากรรมมาคุณต่างๆมาล่อไอ้คำว่ากรมาคุณนี่ หมายถึงผู้ชายต้องการผู้หญิงก็ได้หมายที่ว่าอำนาจราชศัก์ในการเป็นพระราชามันดียังไงเป็นใหญ่กว่าชาวบ,บ้านไปไหนก็มีแต่ความคนเคารพนบนอบมีความเคารพนถเถอยกย่องในความเป็นใหญ่แต่พระเตมกีก็ยังคงยืนยันเช่นนั้น ร้อมกับอธิบายถึงผลภัยในการครองราชสมบัติมีประการต่างๆตอนนี้ท่าไม่ได้กล่าวไว้ว่าว่าอะไรบ้างจนพระราชาคือพระราชบิดาตกตกตกลงพระไทยวัะบวช <c oughs> เป็นอนวุวาที่พระพุทธเจ้าถึงกล่าวว่าการครบคนเช่นใดย่อมเป็นหมืนคนเช่นนั้น ความจริงพระเตมีนี่ท่านเห็นภายในวัตตะก็เพราะว่าท่านระลึกชาติได้ความจริงเรื่องการระลึกชาติได้ในบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นของที่ปฏิบัติไม่ยากจงอย่าไปคิดอาว่าวัสนาบารมีของเราไม่มีคำว่าวัสนาบารมีนี่ เอาแค่บารมีก็แล้วกันคนเรามักจะคิดว่าบารมีของเรามันน้อยถ้าเราจะพิจารณากันจริงๆคำว่าบารมีนี่เขาประวัติเต็มนะอะไรมันเต็มอาตมานี่เคยพบกับความโง่ามาแล้วบารมีก็คือมีกำลังใจเต็มถ้ากำลังใจของเราเชื่อ เชื่อกฎพุงธรรมดาไม่ใช่ว่าเชื่ออย่างไม่ไม่มีเหตุไม่มีผลเชื่อเหตุเชื่อผลจริงๆเรามีสัญญาความจำเราจำได้เรามีปัญญาเป็นเครื่องคิดเราก็คิดได้ใช้สัญญากับปัญญาให้มันเกิดผล ถึงกฎของธรรมดาของร่างกายว่ามันเกิดมาแล้วมันก็มีความแก่เป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความแก่ไปได้ท่านเคยเห็นใครไหมที่เกิดมาแล้วไม่แก่มีบ้างไหมและเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วท่านบอกว่าจะต้องมีความป่วยไขย้ไม่สบายเป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความป่วยไขย้ไม่สบายไปได้ เวลานี้โรงพยาบาลมีเท่าไหรก็ไม่พอคลินิกของหมอมีเท่าไรก็ไม่พอจนกะทั่งหมอที่จาไม่ต้องศึกษาวิชาหมอก็สามารถจะหากินได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนป่วยไข้ไม่สบ,บายมีมากแล้วในที่สุดเมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็หนีความตายไม่พ้น มันจะต้องเข้าไปชนกับความตายเป็นของธรรมดาสิ่งที่เรารักกราปรารถนาเราชอบใจเราก็จะต้องพัดพราดจากมันไปอย่างอำนาจราชศักรครดาสมบัติทั้งหลายสำหรับคนที่มัวเมาอำนาจราชศัก์เมาในทรัพย์สินจี่งกระทั่งเกิดความประมาทไม่สร้างความดี คนประเภทนี้มีชีวิตอยู่ก็ไม่มีความสุขเมื่อชีวิตนี้ไม่มีความสุขถ้าตายไปกางหน้ามันก็ไม่มีความสุข <c oughs> นี่ถ้าใจของเรามีความยอมรับนับถือกฎธรรมดาที่เรามองเห็นว่าเกิดแล้วมันต้องแก่ช่วงที่มีชีวิตอยู่มันก็ต้องป่วยและในที่สุดมันก็ต้องตาย ถ้ากำลังใจของเรามั่นคงอย่างนี้ถ้าเราอยากจะระลึกชาติได้อย่างพระเตมีก็เ,เป็นของทำไม่ยากทรงอารมณ์ให้ทรงตัวมีกำลังใจแน่วแน่อย่างพระเตมีที่พระเตมีทรงทราบว่าที่พระราชาคือพระราชวิดาสั่งลงโทษนักโทษ และพระองค์ก็ทรงหวนลลึกถึงว่าสมัยหนึ่งพระองค์เคยเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็เป็นพระราชาอย่างพระราชวิดาสั่งลงโทษคนแบบนี้ตายแล้วต้องไปตกนรกสิ้นเวลานานรับการทรมานอย่างแสนสาหัสที่พระเตมีคิดได้อย่างนี้ไม่ใช่มันจะมีอารมณ์เกิดขึ้นเฉยๆ ต้องอาศัยการฝึกมาจนช่ำชองมาสมัยนี้ที่พระพุทธเจ้าของเรามาเป็นพระเตมีก็เพราะว่าถึงขั้นปรมัตถบรรมีมันคือมีกำลังใจมั่นคงอย่างยิ่งไม่ทอ้อถอยมีธีฝึกแระลึกชาติได้ถ้าตามแบบก็รู้สึกว่าจะหนักไปนิดหนึ่งถ้าตามแบบนี้เขาต้องเขียนไปตามแบบ ถ้าวิธีปฏิบัติก็ปฏิบัติกันอย่างนี้คือทรงกําลังใจให้ทรงสมาธิให้งเจริญอนณาปานุสติกรรมฐานกำหนดเวลาคุมลมให้ใจไว้สักสองนาทีสามนาทีไม่ยอมให้จิตคิดอะไรเมื่อทรงได้อย่างนี้ทรงคล่องคลองแล้วก็ขยับไปเป็นห้านาทีสิบนาทีให้จิตมันคงอยู่ ขณะที่ภาวนาและพิจรารณากำหนดรู้ลมให้ใจเข้าห้ใจออกจิตจะอยู่ตามอารมณ์ที่เราต้องการได้นานประมาณถักสิบนาทีก็พอแต่สามารถจะทรงให้ได้รวดเร็วตามความต้องการหลังจากนั้นถ้าสมมติว่าท่านทั้งหลายไม่เคยได้ทิพยคุยานมาก่อนแล้วก็จับภาพพระพุทธรูปก็ได้ จับภาพพระพุทธรูปถือว่าเป็นกสินพระพุทธรูปเราจับท่านนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน <c oughs> ถ้าใจจับภาพพระพุทธรูปไว้จนใจจำภาพพระพุทธรูปได้ภาพพระพุทธรูปก็เป็นกสินถ้ามีสภาวะแจ่มใสใจทรงตัวดีก็ลองฝึกถ้าเราต้องการจะรู้อะไรสักหน่อยหนึ่ง คิดว่าภาพนี้จนหายไปสิ่งนั้นจนปรากฏภาพสิ่งนั้นก็จะปรากฏเราจะต้องพยายามหัดฝึกเสมอๆยิ่งกระทั่งด้านที่ยโคยานนี่คล่องตัวแล้วเมื่อคล่องตัวเข้าถึงชานที่สี่ผลที่จะพึงได้มาก็คือหนึ่งที่ยโคยานสามารถจะเห็นผีเห็นเทวดาเห็นนรกเห็นสวรรค์ เห็นอะไรต่ออะไรได้ตามความต้องการแม้แต่คนอื่นเขานั่งอยู่ที่ไหนเราก็เห็นไกลแสงไกลอยู่ขั้วโลกนี้อาจจะรู้เรื่องของขั้วโลกน้อยก็ได้เห็นได้ตามความประสงค์เนื่อประการที่สองเมื่อจิตเข้าทั้งชานสี่ผลที่ตามมาก็คือจุตูปปาทยาน รู้ว่าคนแลสัตว์ที่เกิดมนันี่ก่อนจะเกิดมาจากไหนตายแล้วไปอยู่ที่ไหนสามเพนิวาสานุสติญาณสาม,มารถระลึกชาติได้ตามความต้องการสเจโตปิยญาณสาม,มารถจะรู้กำลังใจของเราว่าเวลานี้ใจของเรามีกิเลสอะไรฝังอยู่บ้าง แล้วสามารถจะรู้กำลังใจของบุคคลอื่นว่าเขาได้อะไรเขายังมีกิเลสมากน้อยเกียงใดเขามีความสุขความทุกข์เพราะเรื่องอะไรเป็นสำคัญแล้วก็อตีต่างสัญญาณสามารถจะรู้เรื่องราวในอดีตของตัวเองก็ได้ของบุคคลอื่นก็ได้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงอนาคตขอโทษอดีตที่ล่วงมาแล้วนะ สามารถจะรู้เรื่องราวของเราในอดีตรหรือบุคคลหรือวัตถุหรือสัตว์ว่าก่อนนี้เป็นอะไรอัน,นาคตนสยญาณรู้เรื่องราวในอนาคตทุกอย่างได้ปัจจุบันนงสัญยาณเวลานี้ใครอยู่ที่ไหนทําอะไรบ้างมีสุขมีทุกข์ประการใดเรารู้ยะถากรรมุตาย,ยานผลที่เกิดความเดือดร้อนกับเราคนดี มีความสุขกับตัวเราเองก็ดีหรือกับบุคคลอื่นก็ดีเป็นพ่ะอะไรเป็นผลในอดีตและปัจจุบันเรารู้นี่เรื่องราวที่พระเตมีท่านบอกว่าระลึกชาติได้นี่ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลหลักสูตรในพระพุทธศาสนาของเรามีถ้าว่าเราตั้งใจกันจริงๆแล้วก็สิ่งท่านหลายเหล่านี้มันเป็นของฝึกไม่ยาก ทำามยากเห็นไม่ยากก็อยู่ที่ตัวของท่านเองไม่มีใครที่จะไปยกจอป่อปั่นให้คนนั้นได้ดีคนนี้ได้ดีอันนี้ทำไม่ได้องค์สมเด็จพระจอมไตรริมศาสานาตัดแตเพียงว่าอาคาตาโราตถาคาตาตถาคตะเป็นแต่เพียงผู้บอกเท่านั้นเหมือนกับครูสอนเด็กนักเรียน ครูมีความหวังเดียวหวังดีกับนักเรียนนักศึกษาแต่ว่านักเรียนนักศึกษาไม่สนใจในถ้อยคำในว,วิชาความรู้ความประพฤติครูธธสอนครูก็ไม่สามารถจะทำให้เขาดีได้ฉันใดแม่การประพึติปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรก็เช่นเดียวกันถ้าหากว่าเราไม่ปฏิบัติตามท่าน กำลังใจเราไม่เข้มแข็งมันก็ไม่ได้ถ้ากำลังใจเข้มแข็งแค่ที่ประยุกยานเป็นชาโลกีตามที่ท่านเคยปฏิบัติกันได้ท่านบอกสิ่งท่านหลายเหล่านี้มันเรื่องเล็กๆเ,เหมือนกับ,บกินข้าวตักข้าวในจานเข้าปากเท่านั้นก็สามารถทำได้ดีตอน,นี้ไปก็ฟังเรื่องเขระเตมีอีกหน่อยหนึ่ง เวลามันใกล้จะหมดอาตมาก็ชวนท่านแวะข้างทางเสด้ขอภัยด้วยแต่เพื่อเป็นประโยชน์จะ่จะหาว่าเป็นเครื่องเหลวไหลเพราะเรื่องนี้อาตมากล้าทุน่ากล้าท้า้ท่านานันไลายลองปฏิบัติเพราะว่าพระธรรมคำส,สั่งสอนพระองค์สมเด็จพระสงสวัสดิโสภากไม่ใช่เรื่องเหลวไหลเป็นของทำได้เวลานี้เด็กตัวเล็ก เพียงหลานชายท่านพลโทโทนทองสวนนทั์แห่งกองปรชาการอาหารสูงสุดเธอทําได้ดีคนหนึ่งอายุสิบปีคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอายุเจ็ดปีนะที่พูดนี่เป็นเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดว่าเดี๋ยวเสียงมันข้างไปหลายปีก็จะคิดว่าเธออายุเท่านั้นเธอฝึกประเดี๋ยวเดียวเธอก็ได้เพราะว่าเด็กไม่มีข้างบน ต่อไปองค์สมเด็จพระทศพลทรงเล่าเรื่องต่อไปเมื่อราชาตั้งใจจะบดตัดสินพระไทยแน่ว่าบทแน่จึงทรงห้าวกลองไปตีประกาศว่าสมัยนั้นไม่มีขยายเสียงไม่มีวิทยุว่าใครอยากจะได้อยากจะบดในสำนักของมาเตมีก็จงบทได้ตามอธัธยาศัยและไม่ใช่แต่เท่านั้น ยงยังทรงให้เขาจารึกเป็นตัวอักษรเป็นหนังสือคำสั่งลงในแผ่นทองคำเอาไปติดไว้ที่เสาท้องพระโรงท้องพระโรงสมัยนั้นก็บ้านธรรมดาธรรมดาเข้าง่ายออกง่ายซมบงปรากาศว่าใครต้องการทรัพย์สมบัติใดๆในคลังหลวงจงนำมาไปตามความประสงค์ขนไปตามสบาย พร้อมกันนั้นก็สั่งให้เปิดพ,พระคลังทั้ง12พระคลังเพื่อให้คนที่ปราถนาจะได้เอาไปจะได้ขนได้ไปตามชอบใจบรรดาไปชาราษดรทั้งหลายก็พากันแตกตื่นความจริงไม่ใช่แตกตื่นไปไหนอ่ะไม่ใช่แตกตื่นไปขนทรัพย์ขนสินพากันแตกตื่นไปบทในสำนักขมเตมี บ้านเรือนก็พากันเปิดทิ้งไว้โดยไม่มีใครสนใจบรรดาบริเวณป่าที่ปฏิมีอยู่ที่นั่นทท้งกล่าวว่ามีปริมาณยาวสามโย์กว้างสามโย์เต็มไปได้วยดาบทนั่นนัก,น,ก,กนดาบาศินีหมายความดาบบทคือฤาษีผู้ชาย ท่นนานาตาปาสินนีก็ในกระเรีอสีผู้หญิงท่านกล่าวต่อไปขอพูดอีกนิดมีเวลาเหลือหนึ่งนาทีบรรดารถช้างและม้าที่พระราชานำมาแต่เมือง,งต่างๆแต่เมืองก็ให้ปล่อยไม่ต้องรักษาปล่อยมันให้สุดโทผูพังไปตามสภาพช้างม้าก็ปล่อยเข้าป่ากลายเป็นช้างป่าม้าป่าไป เป็นนั้นว่าบ้านเมืองทันหลายบ้านเมืองนั้นก็กลายเป็นบ้านร้างเมืองร้างทรัพย์สินทัางหลายไม่มีใครสนใจทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระธรรมทีศนาที่พระเตมีท่าน,สนแสดงออกมามีเหตุมีผลสร้างคนให้เกิดความเดือมใสอัลบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายมองดูเวลาก็หมดเส็จแล้วก็ต้องยุติก่อน ส่านแบบวันนี้ขอลาบรรดาท่านพุทธบริษัทกลับก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนมงคลสมบูรณ์พุนผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี